ใครรักแม่ใครรักแม่โอ้โหฝุ่นตลบเลย ฝุ่นตลบเลย ไหนใครรักแม่ใครรักแม่มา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 เนี่ยใครเนี่ยโอ้โห ใครปีนแม่เนี่ยเฮ้ยอิจฉาเนี่ยเราอ่ะแน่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 อิจฉาแบบไปพี่น้ำตาลอยู่ไหนลูกแม่แดงเดี๋ยวแม่เติมน้ำฮะ ดาวพี่น้ำตาลลูกหาแม่มา ตัวเล็กแม่มาแล้วนะตัวเล็กเอ้ย รับบุญกับแม่ทุกวันนะ พี่น้ำตาลลูก พี่น้ำตาลเนี่ย หนูไม่ยอมกินข้าววันนี้หมอมาซื้อนมเนี่ยเย็นๆเลยไปซื้อเนี่ยซื้อมาให้กินเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอมาเทให้เดี๋ยวเย็นๆเลย คุยกันดีๆลูก ปล่อยมานี่มากินนมมาลูกน้ำตาลมาหาแม่มาหนูไม่ยอมกินข้าวมาหาแม่มา มาเร็ว เนี่ยเดี๋ยวแม่เปิดนมให้แล้วเร็วน้ำตาลครับ ตาลครับ ลูกรักของแม่ ลูกรักของแม่มากินนมเร็ว จอยมาเร็วจอยมาหาแม่เร็วจอยเอ้ย จอยเอ้ยมาเร็วเดี๋ยวแม่เอาขนมให้กินเร็ว เร็วจอยมา ดูนั่งรอกันเนี่ยจอยจอยมาหาแม่ลูก จอย แม่เปิดนมให้แล้วเนี่ยเอากินหรือเปล่าเฮ้ยของโปรดใครเนี่ยของโปรดใครเนี่ยมาเร็ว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 แม่เทให้เร็ว จอยมาเร็วจอย น้ำตาลมาหาแม่มา ลูกรักของแม่เร็ว เร็วมากินนมเร็ว มาหาแม่มาเนี่ยมาม่าเปิดเนี่ยเย็นๆเลยเพิ่งจะไปซื้อมาเนี่ยเร็วๆน้ำตาลมา มาลูกมา ลูกรักของแม่ จอยมา จอยมา โย่งอ่ะ กินเลยลูกกิน ตาลกินลูก น้ำตาลกินนมก่อนน้ำตาลมา มากินตรงนี้มาน้ำตาลกินกับโย่งมา กินเลยลูก ลูกรักของแม่กินลูก เดี๋ยว แม่ให้โย่งกินหน่อยโย่งไม่ค่อยได้กินนมเลยโย่งกินลูก ตาลกินนมเยอะๆลูก กินนมเยอะๆลูก กินนมเยอะๆ หมดขวดเลย โอ้โยงชอบกินนมไหมพี่น้ำตาลทำไมกินนิดเดียวอะลูก หมดแล้วป่ะกินให้หมดลูกกินให้หมดโยงกินให้หมด กินให้หมดเลยลูก อร่อยไหมพี่วัวแม่แดง นะดาวลูก โยงกินให้หมดน้ำตาลมาหาแม่ดูสิไปนอนซึมตรงนู้นดูสิดูสิ คิดถึงลูกแม่รู้แล้วลูก แม่รู้ลูก เดี๋ยวแม่ป้อนยาเขียวตาใบโพให้นะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไอ้นี่ เอายามาให้หนูนะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เป็นคุณหมอจำเป็นนะฉีดยาลดไข้ให้หนูเพราะหนูไม่กินข้าวเลยฉีดวิตามินให้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มา อ่ะ กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมดเลยลูกกินให้หมด อ่ะแม่แดง อ่ะ โยงอ่ะ พี่วัวคะ แม่แดงเอาเปล่าแม่แดงอ่ะแม่ให้หรอกอ่ะแม่แดงอ่ะ แม่แดง แม่แดงมีแล้วอย่าไปแย่งพี่วัวลูกเราอ่ะชอบแย่งอ่ะดาวอ่ะแม่ให้ น้ำตาลเอาเปล่าขนมลูกแม่เอาหมูปิ้งมาให้ด้วยนะ จ้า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  แม่ให้โยง เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้แป๊บหนึ่ง แม่เอาน้ำกรองมาให้กินแป๊บหนึ่งนะใส่น้ำแข็งไปก่อน อ่ะ เอาลูกอ่ะ น้ำแข็งพี่น้ำตาลมากินน้ำแข็งมาลูกมาหนูเป็นไข้แหมคุยกันดีๆเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะสามสีเดี๋ยวเถอะสามสีเรานี่เสียงดังนะเนี่ย พี่น้ำตาลมา พี่น้ำตาลมากินน้ำแข็งอ่ะโยงมากินน้ำแข็งลูก พี่น้ำตาลมากินน้ำแข็งมาลูกมา พี่น้ำตาลครับ พี่น้ำตาลมาหาแม่มาลูกมา โยงไปกินน้ำแข็งมาลูกมา พี่น้ำตาลมาหาแม่มาลูกมา ตาล แม่เอาหมูปิ้งมาฝากหมูปิ้งนมสด แม่ให้ดึงเลยลูก อึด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 เออ กินเลยอร่อยไหม
โหยพินตาบอกแม่อร่อยจังเลยหมูปิ้งนมสด อร่อยจังเลย
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินโอ้ยอร่อยอร่อย หมดเกลี้ยงเลยหมูปิ้งนมสด <laughs> ลูกรักของแม่ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินลูก แม่ซื้อไอ้นี่สเปรย์ ตะไคร้หอมไล่ยุงนะ เอามาฉีดให้น้ำตาล ยุงเยอะเดี๋ยวแม่ฉีดให้น้ำตาลเดี๋ยวฉีดให้พวกหนูด้วยเอาไหม เอาป่ะ เนี่ยแม่ซื้อสเปรย์ไล่ยุงมา ตะไคร้หอมของหมาของแมวนะ เป็นธรรมชาติด้วย น้ำตาล เดี๋ยวแม่ฉีดสเปรย์ให้ลูก ยุงเยอะ โย่งเดี๋ยวแม่ไปฉีดสเปรย์พี่น้ำตาลก่อน ฉีดแล้วยุงจะได้ไม่กัด ยุงชอบกัดลูกแม่กลัวหนูไม่สบาย ฉีดละ <laughs> ฉีดให้น้ำตาล โยงเอาป่ะแม่ฉีดให้เอาป่ะไล่ยุง กลัวอีก ดีไหมลูกเนี่ยสเปรย์ไล่ยุงยุงจะได้ไม่กัดลูกไงคะ แม่รักนะเนี่ย ไม่รักแม่ไม่ทำอย่างนี้นะเนี่ย เขายอมนะเนี่ย รู้ว่าแม่รักดูสิ รู้ว่าแม่รัก ยุงจะได้ไม่กัด ดีไหมลูก ตาลบอกแม่โอ้โหแม่น่ารักจริงๆเลย ยุงจะได้ไม่กัดลูก ดีไหม ยุงไม่กัดลูกละ ฉีดเข้าไป หอมหอมกลิ่นหอมน่าดู <laughs> โยงเอาป่ะ ฉีดให้โยงด้วย ฉีดให้สามสีด้วย ฉีดให้พี่วัวด้วย ฉีดให้ดาว ฉีดให้แม่แดง <laughs> สูตรธรรมชาติ 100% ฉีดให้หมาให้แมว ไล่ยุงไล่หมัดไล่มด ไล่แมลง อุ้ย <laughs> ดีไหมลูก ยุงจะได้ไม่กัดลูกไงคะ หอมไหม ตาหนกแม่หอมจังเลย หอมจริงๆเลย โอ้โหชุ่มๆเลย ฉีดให้พี่วัวด้วยยุงจะได้ไม่กัดพี่วัวนะคะ พี่วัวก็ไม่หนีเว้ย เก่งมากแม่แดงหนี สามสีหนีป่ะ ฉีดให้หมดเลยทุกตัวอยากกินขนมสามสี แม่แดง พี่วัว โยงครับ เมื่อกี้แม่เทแม่เอาให้จ่อยไป3 อันละ สามสีก็ได้กินละน้ำตาลมาหาแม่แล้ว นี่ใช่ตัวเล็กหรือเปล่าผีเสื้อ ของดาว อันนี้ของโย่งอันนี้ของพี่วัวค่ะ พี่น้ำตาลยังไม่ยอมมากินขนมเลยแข็งไว้ตรงนั้นนะ ไปกินนะ พี่วัว โย่งครับ แม่แดงคะ เมิน <laughs> เมิน <laughs> จะกินนิ่มๆ <laughs> เอามาไว้ในนี้นะคะ พี่น้ำตาลมาหาแม่เร็ว จอยแดง พี่วัวคะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงผู้หญิง ผู้ชายโย่ง พี่ดาว <laughs> กินไปหลายอันแล้ว อ่ะ จอยแม่ให้หรอก อ่ะแม่โยนนะคะ เอาเลยแม่ให้จอยหนูกินหลายอันแล้วค่ะ จอยกินเลยลูกจอยอ่ะแม่โยนนะจอย จอย จอยคะเฮ้ย อุ้ยขอโทษค่ะแม่โยนมาแล้วลูก <laughs> แม่แดงแม่แดงก็จะเซ็นเซอร์ตลอด จอยมาหาแม่มาลูกจอยอ่ะแม่โยนลูกจอย จอย จอย ขอโทษนะแม่โยนลูกเอาไว้นี่ยาเขียวตาใบโพเอาป้อนน้ำตาลเพราะน้ำตาลมีไข้นะ ตัวร้อน เดี๋ยวจะแกะ ยัดใส่ปากเลย นะ5 เม็ด ยาเขียวตาใบโพแล้วจับอ้าปากป้อนเลย น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลครับ มาแม่ป้อนละกลืนยังโอ้เก่งมาก5 เม็ดเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ป้อนอีก5 เม็ดนะเอ้ยเดี๋ยวจะได้หายตัวร้อนละนี่แม่ฉีดตะไคร้ไล่ยุงให้หมดทุกตัวเลยไม่มียุงเกาะเลยแต่ยุงมากัดแม่แทน <laughs> ยุงมากัดแม่แทนแต่ก็หายนะลูก รักรักวันนี้ได้กินอะไรมั่งหมูปิ้ง วันนี้น้ำตาลกินหมูปิ้งกินนมใช่ไหมลูก ดูฟินไหมฟินไหม ฟินไหมทำหมันแล้วนะเราเนี่ยฮะ อโยง อันนี้แม่ให้จ่อยจอยอ่ะพี่วัว อ่ะจอยอ่ะ แม่ให้จ่อยเอาเลยลูกเอาเลยลูก เอาเลยจ่อยกินเลยลูกเอาเลยจ้ะกินเลยลูก ใครอีกอ่ะโย่ง ดาวเดี๋ยวรอเดี๋ยวของดาว อันนี้ของ แม่แดงพี่วัวคะ รอเดี๋ยวอันนี้ของลูกรักของคุณแม่ค่ะแซลมอนกินได้แล้วเย่ กินยาแล้วนะลูก แม่ฉีดสเปรย์ไล่ยุงให้แล้วยุงไม่กล้ากัดเลย บินแต่ไม่กล้ากัดเลยดีไหมฉีดให้ทุกตัวเลย เลิศ เลิศ เหลือจ่อยตัวเดียวไม่ฉีดเนี่ย ดีมากเลย ดีมากเลย ฉีดเยอะๆฉีดเยอะๆยุงจะได้ไม่กัด ดีไหม <laughs> วิ่งหนี จะน้ำอยู่นี่นะลูกรู้ป่ะ มาม่าเอาแซลมอนมาให้ ยุงไม่กัดแล้วนะนี่แซลมอนให้ลูกค่ะอาจารย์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 โอ้ลูกเก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวแม่ฉีดตรงนี้ให้นะใต้ท้องยุงจะได้ไม่กัด ฉีดให้อ่ะ มา ลูกอ่ะแซลมอนแซลมอน น้ำตาลครับน้ำตาลครับแซลมอนครับน้ำตาลขนมลูก น้ำตาลครับขนมลูก ลูกครับขนมครับ ขนมครับโอ้โจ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  ขนมลูก เนี่ยไม่มียุงกัดนะแม่ฉีดให้ละ น้ำตาลขนมลูก อ่ะแม่ป้อน แม่ป้อนลูกกินยาแล้วยาลดไข้แล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ฉีดยาให้ฉีดวิตามินให้หนูจะได้กินข้าวลูก นะโอ้รักรักรักแม่รักเนี่ยหัวมีแต่ไอ้นี่ <laughs> สเปรย์ไล่ยุงอาจารย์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  กินหนมหน่อยสิลูก อ่ะกินหนมหน่อย กินหนมหน่อยลูกรักของแม่อ้าว ลูกรักของแม่ <laughs> ลูกรักของแม่ใครเป็นลูกรักของแม่ยกมือขึ้น หุย หุย ใครเป็นลูกรักของแม่ ใครเป็นลูกรักของแม่ กินหนมก่อน เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ฉีดวิตามินให้ลูกฉีดยาลดไข้ให้ลูก หนูไม่สบาย อ่ะกินแทนพี่เขา อ่ะกินแทนพี่เขา อ่ะกินแทนพี่ นอนซะลูกนอนไป ดาวจะได้ไม่โดนยุงกัดนะแม่ฉีดยาให้ละ <laughs> ฉีดสเปรย์ให้ละ <laughs> ฉีดสเปรย์ จอยนอนนี่อ่ะลูกนอนไปนอนไปนอนไป นอนดีค่ะแพนด้าสวัสดีเสือน้อยสวัสดีลิซ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโลกสวัสดีสวัสดีเดี๋ยวแม่เอาหนมให้เดี๋ยวแม่เอาหนมให้ ให้พี่ลิซ่าก่อนอ่ะเสือน้อยขอบคุณครับแม่ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับสวัสดีก่อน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 แพนด้าสวัสดีก่อน อ่ะสวัสดีแม่ก่อนไหนสวัสดียังไง สวัสดีก่อนสวัสดียังไงคะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีโอ้สวัสดีแม่ให้เลยแพนด้า สวัสดีแม่ก่อนเสือน้อยนั่งลงสวัสดีก่อนสวัสดีครับเก่งมากลูกแม่ให้แม่ให้ พี่จูดี้ค่ะโอ้พี่จูลี่พี่จูลี่พี่จูลี่ สวัสดีแม่ก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนแพนด้าสวัสดีแม่ละแพนด้าไป เสือน้อย เสือน้อยสวัสดีแม่ก่อนเสือน้อยหรือเปล่า เอาเปล่าสวัสดีแม่ก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ต้องดูเพื่อไทย
อืม
เพื่อไทยได้อะไร
อืม
ได้อะไร
อืม
ปัดได้อะไร
อ่ะ
สามพรรคนี้
อืม อ่ะ เสือน้อย แพนด้า
แล้วก็สร้าง คนใหญ่
อืม
สร้างเอาเหล็ก
อ่ะ อันนี้นิ่มๆ แซลมอนแม่ให้ชูรี่ อย่าไปแย่งพี่เขาลูก เสือน้อย อย่าไปแย่งพี่เขา อย่าไปแย่งพี่เขาลูก ได้คนละอันแล้วลูก นี่แม่ให้เสือน้อยสองอัน <laughs>